สปอยล์นิยายเรื่อง ABO Desire ไฟเสน่หาเกมร้ายไข้รัก บทที่ ยี่สิบสอง ผมจะมีชีวิตอยู่จนกว่าคุณจะกลับมา เวลา สิบห้านาฬิกา ห้อง เก้าเก้าศูนย์หนึ่ง โรงแรม X ภายในห้องเงียบสงัด ผ้าม่านทึบถูกกึงปิดแน่น จนไม่อาจเห็นแสงภายนอก แม้เพียงเสี้ยวเดียว แสงจากโคมตั้งพื้นเพียงดวงเดียว เปล่งประกายสีเหลืองสลัว เป็นแหล่งกำเนิดแสงเดียวในห้องที่มืดสนิท กลิ่นกล้วยไม้ยังคงอบอวลอยู่ในอากาศ แม้จะไม่ฉุนและรุนแรงเท่าครั้งก่อน ที่เสิ่งหวนหลางมาเยือนมาเยือน แต่กลิ่นนั้นก็ยังหนักหนา จนหัวหายใจติดขัดอยู่ดี ฉางลี่ยืนอยู่ข้างเตียง เขาล้วงหยิบหน้ากากป้องกันกลิ่นฟีโรโมนแบบพิเศษออกมาสองชิ้น แล้วยื่นหนึ่งชิ้นให้กับเซินเหวินหลาง ซึ่งมีรอยช้ำจางๆที่แก้ม เซินเหวินหลางรับหน้ากากมาด้วยใบหน้าเย็นชา สายตาเต็มไปด้วยโทสะที่ยังไม่จาง เขาแกะหอบหน้ากากอย่างแรง สวมขึ้นอย่างหงุดหงิด แล้วยกเท้าเตะขาเก้าอี้ตัวงามที่วางอยู่ตรงปลายเตียง เสียงดัง พวกลูกน้องฉันโดนซัดจนแทบจำหน้าไม่ได้ แล้วนายยังมีอารมณ์มานอนหลับอยู่ตรงนี้อีกเหรอ คำพูดประชดของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ ในห้องนี้มีอยู่สามคน คนหนึ่งกล้าลงมือกับเขาตรงๆ อีกคนก็หันไปเล่นงานลูกน้องของเขาจนสะบักสะบอม สองคนนั่นราวกับนัดกันมา สมรู้ร่วมคิดกันเพื่อลุมเล่นงานเขาเพียงคนเดียว แค่คิดแบบนั้นเซินหวนหลางก็เดือดปุดขึ้นมาทันที ไฟโมโหแล่นแวบไปทั่วอก ก่อนจะระเบิดเสียงตะโกนออกมาอย่างบ้าคลั่ง บ่ายสามแล้วนะ นอนอะไรนักหนา ฉางลี่หันมามองเขานิ่งๆ แววตาเต็มไปด้วยความตำหนิคล้ายจะบอกว่าอย่ามาเหยียบหางเสือเอาตอนนี้ บนเตียงหรูที่สั่งทำพิเศษจากอีกซีกโลก ผ้าห่มขนาดใหญ่ยังคลุมร่างใครคนหนึ่งไว้แน่น เรือนกายใต้ผ้านั้นผอมบางแต่สูงโปร่ง ก้อนผ้าพองเล็กน้อยตามลมหายใจ เพียงส่วนปลายของแขนที่โผล่พ้นผ้าออกมาก็เผยให้เห็น เส้นไหล่เรียวยาว แขน ลำแขนขาวซีด และรอยช้ำกระจัดกระจายไปทั่วเหมือนดอกไม้เน่า มันไม่ใช่ภาพที่ใครอยากมองซ้ำ แต่กลับสะกิดใจให้รู้สึกหดหู่โดยไม่รู้ตัว เซินเหวินหลางไม่ได้ใส่ใจ เขายังคงยืนเตะขาเก้าอี้อย่างหงุดหงิด แต่ก็ไม่กล้าแตะเตียง เสียงรำคาญงัวเงียดังขึ้นใต้ผ้าห่ม เสียงดัง เสียงนั้นเย็นเฉียบแต่อ่อนแรง ร่างบนเตียงค่อยๆขยับขึ้นนั่ง เหวี่ยงผ้าห่มออกจากลำตัวช้าๆ ก่อนหันไปมองผู้มาเยือนด้วยสายตาเบื่อหน่าย เซินเหวินหลาง ถ้าโลกเนี้ยถล่มลงมาแล้ว ค่อยมาเรียกฉัน ฉางลี่ย่นคิ้วหันมาส่งสายตาเตือนเซินเหวินหลางอีกครั้ง ชัดเจนกว่า ว่าเขาเพิ่งสร้างเรื่องใหญ่เข้าให้แล้ว เขาถอนหายใจเบาๆ แล้วเอ่ยอย่างจนใจ โลกยังดีอยู่ แค่เซินเหวินหลางโดนเซิ่งเส้าโหยอัดมาหลายหมัดก็เท่านั้นเอง เสียงหัวเราะแผ่วเบาหลุดจากปากร่างบนเตียง เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยเย้ยหยัน ฉันเตือนไปแล้วเขาอารมณ์ร้อนต้องระวัง เขาหันมาถามต่อโดยไม่เปลี่ยนสีหน้า แล้วนายโดนไปบ้างไหม เซินเหวินหลานหน้าเครียด เสียงห้วน ถ้าฉันไม่สู้กลับ ก็เท่ากับโยนให้เขาต่อยฟรีๆงั้นสิ คำตอบนั้นทำให้บรรยากาศหนักอึ้ง อีกฝ่ายถามต่อด้วยน้ำเสียงไร้แววอ่อนโยนใดๆ งั้นแสดงว่า แตะต้องเขาแล้ว มันคือการป้องกันตัว เข้าใจคำนี้ไหม ไม่เข้าใจ โอเมก้าบนเตียงยืดแขนออกไปช้าๆ ลำแขนที่เต็มไปด้วยรอยช้ำเผยเห็นชัดเจนในแสงสลัว มือเรียวเอื้อมไปเปิดสวิตช์ไฟที่หัวเตียง เสียงแชะดังเบาๆ ก่อนแสงสีขาวจะสว่างขึ้นในห้อง ใบหน้าของเขาในตอนนี้ไร้รอยยิ้มใดๆ เย็นชาจนแทบจะเรียกว่าคลั่ง ไม่มีร่องรอยของเสียงหัวเราะในประโยคก่อนหน้าเหลืออยู่เลย และคำถามที่ตามมาทำให้ห้องทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบ นายต่อยเขาตรงไหนบ้าง ไอ้นั่นแม่งกำลังจะบีบคอให้ตายอยู่แล้ว ฉันก็เลยซัดเข้าท้องแม่งไปทีหนึ่ง เซินเหวินหลางขมวดคิ้วแน่น พูดนั่นเสียงอย่างไม่ยอมแพ้ ก็แค่ทีเดียวจริงๆนะ เสียงของเขากระด้างกระชากด้วยความหงุดหงิดเจือโกรธ แต่ในสายตาของคนตรงหน้ามันไม่ได้มีน้ำหนักเลยแม้แต่น้อย เจ้าตัวเล็กเดินเท้าเปล่าบนพรมหนา ขาทั้งสองยาวเรียว ซีกขาวโผล่ออกมาจากเสื้อคลุมอาบน้ำที่สวมหลงหลวมไว้แบบลวกๆ ผิวเนื้อเปื่อยเปล่า ที่โผล่พ้นออกมาเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำสีน้ำสีเงินกับม่วง แดงซับทับซ้อนกัน อกเสื้อที่เปิดอ้าเผยให้เห็นแผ่นอกขาวสะอาดดุจ พอเรนเครื่องเคลือบดินเผา เนื้อเนียนละเอียดสีขาวคล้ายแก้วแต่นั่นคือพอเรนที่แตกร้าว และบนผิวอันขาวจัดนั้นเต็มไปด้วยรอยแผลรอยฟาดรอยกัดกดทับ บางรอยแดงสดบางรอยกลายเป็นแผลเขียวช้ำที่แม้แต่คนใจแข็งยังอดเบือนหน้าหนีไม่ได้ แต่เขากลับทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพียงยกแขนเรียวขาวที่เสยผมขึ้น อย่างเฉยเมย ก่อนจะเบือนสายตาเย็น มองไปทางขาขวาของเซินเหวินหลางเพียงแค่นั้นเซินเหวินหลางรู้สึกว่าหนังศีรษะเย็นวาบ เหงื่อเย็นซึมหลังต้นคอกลิ่นกล้วยไม้ในห้องดูเข้มขึ้นอย่างอธิบายไม่ได้แม้จะใส่หน้ากาก กองฟีโรโมนไว้เต็มที่แต่ต่อมกลิ่นบริเวณท้ายทอยของเซินเหวินหลางกลับเต้นตุบๆเหมือนหัวใจเล็กๆอีกดวงกำลังถูกบีบคั้นอย่างไร้ความปราณี ครั้งหน้าอย่าทำอีกน้ำเสียงนั้นเบานิดเดียวแต่ท่าทีเย็นราวกับราชันผู้เมตตาออกพระโอษฐ์ ไม่ใช่คำขอร้องแต่คือคำสั่ง เซินเหวินหลางกัดฟันจนกรามขึ้นในใจแทบสาปแช่งเป็นไฟครั้งหน้าเหรอไม่มีแล้วเว้ย ไอ้เซิงเศร้าโหยนั่นน่ะโง่เองที่อยากเข้าไปหาเรื่องฉันไม่ได้โง่ ตามมันซะหน่อย แต่เขาไม่มีทางเถียงเสียงดังเพราะครึ่งหนึ่งของเงินทุนที่ใช้ตั้งบริษัทเล็กๆของเขาก็มาจากคนตรงหน้านี้ช่างแม่งเถอะถือว่าชดใช้บุญคุณให้ไอ้ลูกกระต่ายที่คลั่งรักตัวนี้ก็แล้วกัน หลังจากด่าภายในใจจบชุดใหญ่เสินหลางก็ถอนหายใจเสียงดังก่อนจะเปลี่ยนเรื่องเข้าสู่ประเด็นจริง ที่หลังเวลาไหนจะสั่งสอนคนของฉันช่วยปราณีบ้างได้ไหมพวกที่ออกจากห้องนี้ไปแต่ละคนยัง แค่เดินยังจะไม่รอดเลยแปดคนล่าสุดตอนเนี้ย นอนอยู่ ไอ ซี ยู อยู่เลย เขาเดาะลิ้นเสียงอย่างหัวเสียงหัวเสีย ช่วยเหลือให้มีสักคนที่ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลได้ไหม เจ้าตัวแสบที่พิงหัวเตียงอยู่หรี่ตามองเขาอย่างไม่แยแส โลกจะหยุดหมุนหรือไง ถ้าขาดไอ้ขยะสักกลุ่มที่อยากแอบแตะธุรกิจยา แล้วดันกล้าเอาชื่อ X Holdings ไปใช้ เขายกมุมปากนิดหนึ่งก่อนพูดด้วยท่าทางฮ่องเต้ชัดเจน ถ้าใครกล้าแตะเค้กก้อนที่ไม่ใช่ของมัน ก็ต้องรู้ว่าบทลงโทษจะเป็นยังไง นายเองก็รู้ดีไม่ใช่เหรอว่ากฎในวงการเนี่ยมันคืออะไร สายตาเย็นเฉียบ ฉันแทบลากเรือลำเน่าลำเนี้ยขึ้นฝั่งมาได้แล้ว ใครหน้าไหนกล้าทำพื้นเรือของฉันเปื้อน ฉันจะฆ่ามัน แค่นั้นเข้าใจยากตรงไหน เซินเหวินหลางกัดฟันกรอกเข้าใจแล้ว ต่อไปถ้าใครทำเรื่องอีก ฉันจะเป็นคนจัดการเอง เจ้าตัวแสบยิ้มบางๆอย่างพึงใจ อย่างนี้สิ ถึงจะเรียกว่าพูดรู้เรื่อง เขาเหยียดตัวเล็กน้อย ในท่านั่ง สีหน้ายังนุ่มนวลแต่แววตาไม่เคยอ่อน ฉันรู้ว่านายเหนื่อยหน่าย นายทำงานเพื่อทุกคน และฉันก็ไม่ได้ทำอะไรแรงเลย ก็แค่หวดไปไม่กี่ที พวกมันน่ะยังมีแขนขาครบดีไม่ใช่เหรอ ยังจะบ่นอีกเหรอเซินเหวินหลางถลึงตา แค่ไม่กี่ทีเหรอ อีกนิดเดียวก็จะส่งลงหลุมแล้ว ริมฝีปากเรียวขาวสะอาดของเจ้าตัวแสบ ยกขึ้นอีกครั้ง รอยยิ้มของเขาสวย แต่สวยแบบอันตราย ฉันไม่ได้ออกแรงเลยด้วยซ้ำ ถ้าแค่เนี้ยเอาชีวิตไม่รอดก็โทษใครไม่ได้หรอก นอกจากพวกมันที่อ่อนเกินไปเซินเหวินหลางถึงกับพูดไม่ออก แต่ในใจอยากจะตะโกนว่า ไม่คิดจะโทษตัวเองบ้างเหรอ ที่แม่งแข็งแกร่งเกินมนุษย์ ปีศาจแบบเนี้ยมันเกิดมาเป็นคนได้ยังไงกัน ข้างๆกันนั้นฉางลี่เห็นใบหน้าของเซินเหวินหลางเต็มไปด้วยความไม่พอใจ ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าคนพาลหน้าตายผู้นี้จะไปมีเรื่องกับคุณหนูตัวแสบเข้าเสียก่อน ใครจะไปรู้ล่ะว่าจะถ้าเผลอปะทะกันขึ้นมาอีก อีกฝ่ายก็เพิ่งพ้นจากช่วงวัยต่อติดกลิ่นฟีโรโมนกระตุ้นไปหมาดๆจะควบคุมแรงไม่อยู่ แล้วถ้าเผลอบิดคอเขาเล่นด้วยปลายนิ้วส่งหรือเปล่าฉางลี่รีบตัดบทพยายามพูดประสานให้บรรยากาศไม่ตึงเครียดไปกว่านี้ ท่านประธานเพิ่งหลุดจากช่วงที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ เพราะว่าไวต่อกลิ่นฟีโรโมนก็ยังอุตส่าห์ลุกขึ้นมาจัดการพนักงานที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงด้วยตัวเอง ถือว่าเป็นวาสนาของพวกเขาแล้วครับ อีกอย่างยังแสดงให้เห็นชัดว่าท่านประธานให้ความสำคัญกับการผลักดันให้ธุรกิจของ อี้คงโฮลดิ้งเข้าสู่ระบบที่ถูกต้องตามกฎหมายจริงๆ ชายหนุ่มบนเตียงที่นอนอย่างเกียจคร้านเพียงแค่หลุบตาลงช้าๆ ขนตายาวหนาเป็นแพร เงา ทาบบนดวงตาสวย ห้ามยุ่งกับยาเสพติด นี่คือเส้นตายของฉัน ดูแลพวกลูกน้องของนายให้ดี อย่าทำให้ฉันผิดหวังอีก ครับ หลายปีมานี้ช่วงวัยต่อกลิ่นฟีโรโมนของคุณหนูตัวแสบยิ่งยืดยาวนานขึ้นทุกที และอาการก็หนักหนาเกินกว่าจะควบคุม ในเจียงฮู่ทั้งเมืองมีเพียงห้องนี้เท่านั้นที่ออกแบบมาเพื่อกักตัวเขาโดยเฉพาะ ห้องหมายเลข เก้าเก้าศูนย์หนึ่ง ที่อยู่ในโรงแรมแห่งนี้ได้รับการรีโนเวทใหม่ทั้งหมดโดยเฉพาะสำหรับเขา ทั้งบานประตูและวงกบหน้าต่าง ใช้โลหะหายากที่มีความแข็งแรงสูงสุดเท่าที่จะหาได้ ส่วนกระจกหน้าต่างที่ทำจากฟูโรลีนแข็งแรงสามารถใช้ตัดหินแกรนิตได้ ทั่วห้องยังติด ติดตั้งชั้นป้องกันฟีโรโมนไว้อย่างแน่แน่นหนา งบประมาณที่ใช้มากกว่าห้องอื่นถึงพันเท่า แต่แม้จะขังอยู่เพียงเดือนเดียว หากใครสังเกตดีๆ จะเห็นว่าขอบหน้าต่างและประตูทั้งหมดเริ่มบิดเบี้ยวผิดรูปไปแล้ว ถ้าแค่ช่วงไวต่อกลิ่นฟีโรโมนทั่วไปก็ยังพอรับมือได้ แต่เนี่ยดันตรงกับช่วงพิเศษ เข้าพอดี ราวกับเคราะห์ซ้ำกรรมซัด เขาดันต้องแยกจากคู่ที่ผูกพันทางจิตในช่วงเวลานั้นพอดี หลังจากใกล้ชิดกันมานาน อาการแยกจากความอย่างรุนแรงก็เลยกระตุ้นอินิกมาภายในร่างกายให้เข้าสู่ภาวะโหยหาคู่โดยสมบูรณ์ ช่วงไวต่อกลิ่นฟีโรโมนที่ปกติจะกินเวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์กลับยืดเยื้อออกไปอย่างไม่มีที่ที่สิ้นสุด อารมณ์ของอินิกมาที่แปรปรวนไม่หยุดนั้น กวาดล้างทุกคนรวมถึงเจ้าเจ้าตัวเองให้แทบหมดเรี่ยวแรงกันทั่วหน้า การต้องฝ่าช่วงพิเศษนี้เพียงลำพัง ทิ้งบาดแผลทางใจให้กับเขาไว้อย่างรุนแรง แม้ตอนนี้จะผ่านพ้นช่วงไวต่อกลิ่นฟีโรโมนมาได้เกือบสัปดาห์แล้ว แต่ร่างกายยังคงอ่อนแออย่างเห็นได้ชัด แม้แต่พลังฟื้นตัวอันน่าอัศจรรย์ของเขายังได้รับผลกระทบ บาดแผลที่เกิดจากช่วงนั้นยังคงเห็นได้ชัดทั่วร่าง ถึงจะไม่มีใครทำร้ายเขาได้นอกจากตัวเขาเอง แต่ร่องรอยแผลจากการทำร้ายตัวเองเหล่านั้นก็ทำเอาทุกคนที่ได้เห็นใจหายวาบ หมอที่เข้ามาช่วยปฐมพยาบาลพากันเหงื่อตก แม้จะรู้อยู่เต็มอกว่าเขามีค่าความเจ็บปวดต่ำและสมานแผลได้เร็วผิดมนุษย์ แต่ก็อดที่จะระมัดระวัง ไว้ ระมัดระวังมือไม้ไว้สัมผัสไม่ได้ หลังจากการดูแลอย่างใกล้ชิดแผลลึกบนข้อมือก็เริ่มตกสะเก็ดแล้ว ถึงอย่างนั้นก็ดูน่าหวาดกลัวเสียวไม่น้อย แต่เจ้าตัวที่ทั้งสวยทั้งน่ากลัวคนนี้กลับดูพึงพอใจเย็นยิ่งนัก เขายกแขนขึ้นขึ้นมองแผลอย่างตั้งอกตั้งใจอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็จิบปากเบาๆ ก่อนจะหันมาทางพวกผู้ชายพูดอย่างเป็นกังวล นายว่าแผลพวกนี้จะอยู่ได้นานแค่ไหน มืออีกข้างลูบเบาๆที่รอย ช้ำกลางอก พลางถอนหายใจ ถ้าหายเร็วเกินไป แล้วเขามองไม่เห็นล่ะ จะทำยังไงดี เสิ่นเหวินหลางไม่ตอบแม้แต่คำเดียว เขาเปิดแฟ้มโครงการออกตรงหน้า สีหน้าเข้มขรึม อย่างไม่สนใจสภาพอีกฝ่ายแม้แต่น้อย แล้วก็เริ่มพูดคุยเรื่องงานอย่างแห้งแล้ง เมื่อมีเรื่องให้ทำคุณหนูก็เงียบไปได้บ้าง เขานั่งเท้าคางฟังรายงานด้วยท่าทีเอื่อยเฉอย แต่ถึงอย่างนั้นก็พอถึงช่วงสรุปเจ้าตัวกลับจับประเด็นได้โป๊ะ เขาไม่พลาดที่จะจี้จุดผิดพลาดอย่างไร้ความปราณี คุณหนูตัวแสบเสินสวมชุดคลุมอาบน้ำ เดินตามออกมาส่งถึงหน้าประตูด้วยท่าทางให้เกียรติเป็นพิเศษ ก่อนที่อีกฝ่ายจะพ้นธรณีประตู เขาก็เอ่ยไล่ขึ้นอย่าง เอ่ยเขาก็เอ่ยขึ้นอย่างไม่ใส่ใจนัก อีกไม่กี่วัน คุณเซินอาจจะมาคุณอีก พักผ่อนหน่อยละกัน จะได้ฟื้นตัวเร็วๆหน่อย พักตัวให้ฟื้นไวๆงั้นเหรอ เสมียนหลางเม้มปากแน่น ดวงตา วาวขึ้นทันทีคิดในใจว่าให้ฟื้นไวเพื่อจะได้โดนซ้อมอีกใช่ไหมไอ้บ้า แต่สุดท้ายเขาก็อดไม่ได้ที่จะสะทบออกมาเบาๆอย่างสุดกั้นไอ้คนบ้า ริมฝีปากสีสดของเจ้าตัวแสบโค้งขึ้นทันที ยิ้มออกมาอย่างงดงามชวนฝัน และก็แฝงความยั่วเย้าเจ้าเสน่ห์ เจ้าเล่ห์ ไว้เจอกันสัปดาห์หน้านะวันหลัง ใต้ฝ้าเพดานทางเดินลงใกล้ๆกันนั้น อ้ายหลุนแอบหมอบตัวเงียบอยู่ในท่อระบายอากาศเป็นเวลานานเกือบสี่ชั่วโมง ในที่สุดเขาก็เห็นอัลฟาสองคนระดับสูงเดินออกจากห้อง เก้าเก้าศูนย์หนึ่งทีละคน กลิ่นกล้วยไม้ ลอยโชยออกมาจากประตูที่เปิดและปิดแป๊บเดียว กลิ่นนั้นแรงจนแม้แต่เขาเบต้ายังรู้สึกได้ชัดเจน นึกถึงบทสนทนาของโอเมก้าสองคนที่เขาแอบได้ยินในห้องเก็บผ้าเมื่อช่วงเย็น แม้เขาจะคิดว่าตัวเองเป็นคนใจแข็งแต่ก็ยังอดรู้สึกหวิวในใจไม่ได้ ช่วยชีวิตคนหนึ่งถือว่าได้บุญมหาศาล ยิ่งครั้งเนี้ยมีค่าตอบแทน หนึ่งพัน ล้าน เป็นบุญคุณจากทายาทเซิงฟางไบโอเทค ควบคู่อีกต่างหาก เอาวะ ไปให้สุด เขาคิดแบบนั้นก่อนจะคาบอุปกรณ์ไว้ในปาก แล้วใช้มือเท้าปีนเข้าไปในช่องระบายอากาศ เหมือนงูร้ายเงียบเชียบ ที่กำลังซุ่มโจมตีเหยื่อ อ้ายหลุนคลานไปเรื่อยๆ กินเวลาครึ่งชั่วโมง ถึงจะมาถึงปลายช่องเหนือห้อง มองลอดรูช่องระบายอากาศลงไป ก็เห็นทันที โอเมก้าคนหนึ่งยืนพิงประตูหน้าต่างสูงจากพื้นจรดเพดาน สวมแค่ชุดคลุมอาบน้ำของโรงแรม ภายในห้องมีแสงไฟสลัวอบอุ่น แสงโทน อ่อนตัดกับร่างบางของเจ้าตัวได้อย่างชัดเจน เขายื่นกอดอกมองออกไปยังแสงไฟจากเมืองเบื้องล่าง ภาพของกลางคืนที่พลุกพล่านแต่ก็โดดเดี่ยวที่สุด ใต้ชุดคลุมสีเทานั้นกระดูกสะบักแหลมชัด เหมือนปีกผีเสื้อกำลังจะกางออก สวยงามและเฉียบคม ต้นคอขาวซีดโผล่พ้นชายเสื้อออกมา บริเวณต่อมฟีโรโมนเต็มไปด้วยรอยแผลที่ดูน่ากลัว แม้ในช่องระบายอากาศจะมืดอ้ายหลุนมองไม่ชัดนักแต่เขาแน่ใจเกือบทันที นั่นมันคือรอยกัดของอัลฟา สัตว์ผู้ล่าที่อยู่เหนือโอเมก้าเสมอ พอได้เจอกับร่างที่ทั้งบอบบางและไม่มีทางสู้แบบนี้ ก็ย่อมจะไม่ลังเลที่จะกดเขาลงกับเตียง แล้วกดจนยับ โอ้ยน่าสงสารจริง แต่ก็อดนึกถึงหนึ่งพันล้านไม่ได้ เขาแทบจะน้ำตาไหลด้วยความตื้นตันเลยด้วยซ้ำ สู้ๆนะน้อง เดี๋ยวพี่จะพาออกไปจากที่นี่เอง ต่อให้พี่กลายเป็นสายลับ หรือหัวขโมยพี่ก็ยังมีหัวใจ เขาคืออ้ายหลุนผู้เชื่อมั่นว่าตนเองคือยอดนักสืบ นักสืบและจอมโจรผู้ไร้ร่องรอยที่ดีที่สุดในโลก ตู้เซฟที่เคยงัดมีเป็นร้อย การเคลื่อนไหวที่เงียบสนิทจนแม้แต่ทีมรักษาความปลอดภัยระดับประธานาธิบดีก็ยังจับไม่ได้ แต่ครั้งนี้ไอ้หลุนที่ร้อนรนเพราะกินเงินมหาศาลกลับไม่รู้เลยว่าก่อนที่เขาจะมาถึงช่องลมเสียง ช่องลมเสียด้วยซ้ำคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าตรงหน้าต่างนั้นโอเมก้าผู้บอบบางได้ยกคิ้วขึ้นเล็กน้อย แต่เขาไม่ได้หันกลับไปเพียงจ้องออกไปข้างหน้า สายตามั่นคงกลางคืนที่มืดมิดมีป้ายโฆษณาเซิ่งฟางไบโอเทค เรืองแสงระยิบระยับอยู่ในระยะสายตาดวงตาของเขาสะท้อนภาพนั้นอย่างเงียบงัน อีกครึ่งชั่วโมงต่อมาอ้ายหลุนก็เปิดฝาช่องลมออกมาได้สำเร็จ เขาคลานออกมาจากเพดานอย่างว่องไวราวแมงมุมที่พลิ้วตัว ข้ามคานเหล็กอย่างไม่ออกเสียง และในที่สุด โอเมก้าผู้เคราะห์ร้าย ที่โดนบรรดาอัลฟาทรมานจนแทบจะขาดใจก็หันหน้ากลับมาช้าๆ ด้วยท่าทีเฉยชา ไอ้หลุนเคยได้ยินพนักงานทำความสะอาดพูดถึงความงามของโอเมก้าคนนั้นมานักตอนนัก แต่ตอนที่เขาได้เห็นตัวจริงเต็มตาในวินาทีแรก เขาก็ยังเผลอชะงักไป สำหรับนักสืบอย่างเขาเหม่อไปแค่หนึ่งวินาทีก็ถือเป็นความผิดร้ายแรง เขาสะทบด่าตัวเองในใจอย่างห่อเสีย ก่อนจะเงยขึ้นเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง แล้วรีบทำมือ เสียงส่งสัญญาณให้โอเมก้าคนนั้น ทนที่อยู่ตรงหน้าทำท่าเหมือนจะตกใจจนพูดไม่ออก ไม่ต้องกลัว ฉันมาจากคุณเซินเขาส่งฉันมารับนายกลับบ้าน โอเมก้าตรงหน้านั้นสวยจนแทบเหมือนภาพวาด ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยละอองน้ำและความเหงาของทั้งโลก เขาเงยหน้ามองอ้ายหลุนใบหน้าซีดขาว ดวงตากระจ่างใสราวกับลูกแก้วที่เปล่งแสง จากที่เคยว่างเปล่าไร้ความรู้สึก แต่พอได้ยินชื่อของคนคนนั้น แววตาก็เปลี่ยนไปด้วยความเจ็บปวดขึ้นมาทันที แม้แต่หัวใจที่แข็งเป็นหินของอ้ายหลุนก็รู้สึกเหมือนโดนบีบแน่น บ้าชะมัด เขาแทบอยากคืนเงินค่าจ้างให้เซิ่งเศร้าโหยวแล้วเลยด้วยซ้ำ เสียงของโอเมก้าแผ่วเบา จนแทบไม่ได้ยิน คุณเซิ่งเขาให้คุณมารับฉันจริงๆเหรอ ใช่ ไอ้หลุนตอบรวดรัด ที่นี่ไม่ปลอดภัยรีบไปกับฉันก่อน แต่คนตัวบางไม่ยอมขยับทันที เขามองสบตาแล้วเดินเข้ามา เข้ามาข้างหน้าเพียงไม่กี่ก้าวก่อนจะหยุดกระทันหัน กัดริมฝีปากแดงสด แล้วถามเสียงสั่น แต่ว่า เขาก้มหน้าดวงตาดับแสง ฉันจะรู้ได้ยังไงว่าคุณไม่โกหก แววตาของเขาเริ่มคลอไปด้วยน้ำตา จนเหมือนดูเหมือนจะไหลออกมาทุกเมื่อคล้ายว่าในอดีตเขาเคยพยายามจะหนี แล้วพบเจอกับความโหดร้ายเกินที่ออกกว่าเกินกว่าที่โอเมก้าอ่อนแอคนจะรับได้ ไอ้หลุนสังเกตเห็นรอยช้ำมากมายบนคอและหน้าอก แขนเรียวยาวที่เต็มไปด้วยรอยฟกช้ำเก่าและใหม่ปะปนกัน ร่างกายของเขาที่ควรจะเป็นเหมือนเครื่องลายครามล้ำล้ำค่ากลับมีรอยร้าวกลับผ่านความรุนแรงและไม่ใช่แค่ครั้งเดียว ความหวาดกลัวของเขาไม่ได้มา เพราะคิดไปเองแน่นอน ไอ้หลุนจึงตัดสินใจเสี่ยงอยู่นาน แล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดโทรหาเซิ่งเศร้าโหยวโดยตรง โทรศัพท์เพิ่งดังขึ้นเพียงครั้งเดียวก็มีคนรับทันที ราวกับว่าโทรศัพท์นั้นไม่เคยอยู่ห่างจากมือของเซิ่งเศร้าโหยวเลยแม้แต่วินาทีเดียว น้ำเสียงของอัลฟาคนนั้นทะลุออกมาอย่างร้อนรน เจอเขาแล้วใช่ไหม เขาโอเคหรือเปล่า ไอ้หลุนรีบตอบ เจอแล้วครับ แต่เขาอยากแน่ใจก่อนว่าคุณเป็นคนให้ผมมารับเขาจริงๆ ว่าแล้วก็ยื่นโทรศัพท์ให้โอเมก้าตรงหน้า ที่ดูราวกับแค่สัมผัสก็จะแตกสลาย เจ้าตัวค่อยๆยื่นมือออกมารับสายอย่างลังเล ก่อนจะยกขึ้นแนบหู แล้วเสียงจากปลายสายนั้นก็ดังขึ้นในวินาทีนั้นฮวายง แค่เพียงเสียงเรียกชื่อเบาๆเท่านั้นภายใต้แพรขนตาที่ยาวโค้งอย่างน่าทึ่ง ดวงตาของโอเมก้าคู่นั้น ดวงตาที่เหมือนถูกเทพเจ้าจุมพิตก็พลันเอ่อล้นด้วยน้ำตา อ้ายหลุนรู้สึกเหมือนถูกกระแสไฟฟ้าแล่นผ่านกลางอก ใจเขาเจ็บแปลบอย่างรุนแรงโดยไม่มีคำอธิบาย ขอให้จากนี้ไปไม่มีใครทำร้ายโอเมก้าคนนี้ ให้ต้องร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดแบบนี้อีกเลย